สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูพลายเขาเขียวนะครับอาบน้ำนะครับ ว่ายน้ำนะครับและตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในห้องโถกระจกข้างล่างนะครับ ที่ว่านักท่องเที่ยวนะครับสามารถลงมาดูได้นะครับโถกระจกข้างล่างนะครับเพราะว่า รอบที่แล้วผมได้ถ่ายให้ดูข้างบนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายข้างล่างให้ดูบ้างนะครับนี่นะครับ พลายเขาเขียวของเราครับแหมมีการโชว์ปิกาจูด้วยนะครับพลายเขาเขียวของเราครับ โชว์ปิกาจูด้วยอันนี้อันนี้คือการเดินสองขานะครับของพลายเขาเขียวนะครับ อันนี้เป็นการเดินสองขาของเขานะครับเพราะว่าถ้าถ้าเขาว่ายน้ำเหนื่อยนะครับพี่ช้างก็สามารถ ยกขาหน้าขึ้นนะครับแล้วก็เอาขาหลังเดินได้นะครับนี่นะครับ เพราะว่าเวลาแกเหนื่อยนะครับแกก็จะเดินเดินสองขาได้หรือน้ำมันลึกเกินไปนะครับแกก็จะชูงวงขึ้นนะครับเพื่อการหายใจนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูข้างล่างนะครับ อากาศร้อนๆนะครับก็มาอาบน้ำกับพลายเขาเขียวได้เลยนะครับ อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับสระว่ายน้ำนะครับ ใสสะอาดมากเลยนะครับ คือถ้าถ้าเขาเหนื่อยนะครับก็จะเดินอย่างนี้นะครับ
ก็เรียนเชิญเลยนะครับสำหรับนักเที่ยวที่เพิ่งมาถึงนะครับนั่งรับชมที่เก้าอี้ได้นะครับ ขอรบกวนนั่งลงนิดนึงนะครับด้านหลังจะได้รับชมด้วยนะครับขอบคุณในความร่วมมือนะครับ นักเที่ยวที่เพิ่งมาถึงนั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะครับนั่งได้เลยนะครับ
อันนี้จะเป็นห้องโถกระจกด้านล่างนะครับนี่ พลายเขาเขียวแล้วครับเดี๋ยวพลายเขาเขียวแล้วครับจะโชว์การว่ายน้ำให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นการทำตัวให้พองนะครับสามารถตัวลอยได้นะครับ และก็นี่นะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะครับ อ้าวพลายเขาเขียวของเราก็ขี้นะครับ ปล่อยออกไปแล้วครับหนึ่งก้อน นี่ครับอันนี้เป็นการว่ายนะครับอันนี้นะครับ คือพี่ช้างสามารถทำตัวให้พองนะครับแล้วก็สามารถ ให้ลอยได้นะครับเหมือนเหมือนยางอ่ะเหมือนยางรถอะไรประมาณนี้ครับ นี่ แหมมีการโชว์ปิกาจูด้วยนะครับที่เขาเขียวของเรานะครับ เนี่ยครับ โอ้โห มีห้าขา
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่เดิน นะครับก็อย่าลืมสแกนนะครับเช็คเอาท์ขอให้เราด้วยนะครับ
นี่นะครับ ไอ้ที่อยู่ตรงกลางนั้นไม่ใช่ห้าขาของพี่เขาเขียวนะครับเป็นปิกาจูของพี่เขาเขียวนั่นเองนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ พี่เขาเขียวของเราอยากจะโชว์หน่อยนะครับ
รูปแบบกิจกรรมของเราครับคือการดำน้ำคือการว่ายน้ำของช้างเท่านั้นนะครับตรงนี้ไม่ใช่กิจกรรมกายกรรมนะครับหรือว่าพวกโขนใดๆนะครับตรงนี้คือการนะครับว่ายน้ำการดำน้ำนะครับหรือว่าการเดินในน้ำให้นักเที่ยวนะครับได้รับชมกันเท่านั้นนะครับบางท่านอาจจะเคยไปชมโชว์ช้างที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นช้างเตะบอลช้างชูช้างนะครับช้างวาดภาพระบายสีแต่ว่ารูปแบบกิจกรรมของเราจะแตกต่างครับของเราตรงนี้คือการดำน้ำคือการว่ายน้ำเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นวิถีชีวิต
นี่ครับ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับ นี่ เป็นไงล่ะครับพี่เขาเขียวว่ายน้ำโชว์นะครับตอนนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการว่ายนะครับอันนี้นะครับ นี่ และนี่นะครับก็เป็นโถกระจกด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณบริเวณบริเวณโถกระจกทางด้านล่างนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ด้วยนะครับ Sure. แน่นะครับเพราะว่ามีบันไดนะครับถ้าพี่ช้างจะขึ้นนะครับก็ขึ้นทางบันไดได้เลยนะครับ มีบันไดให้ขึ้นนะครับนี่นะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมช่องของเราแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับช่องชอช้างพาเพลินนะครับ ขอบคุณครับ